ไปใส สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่งานเลือดข้น คน กับคนช้างนะคะงานเดินแบบช้างอยู่ บ้าน ศูนย์โคชอาณาจักรโคศึกษา บ้านตะกลางตำบลกระโพอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะน้องๆนะคะแฟนคลับอยากเจอน้องยอดทองนะคะเจอแล้วนะคะทุกคนนี่ยอดทองครับสวัสดีครับนานนานนี่นะคะยอดทองอ่ะโอ้เก็บแฟนคลับให้แกดมินได้ชมหน่อยนี่ นี่นะคะยอดทองนะทุกคน นี่นะคะ นี่คือยอดทองอันนั้นก็จะเป็นน้องบอบพลอยนะคะอยู่ใกล้ยอดทองนะทุกคน <laughs> น้อง โน่นนะคะนี่นะคะน้องยอดทองวันนี้เขาอยู่ใกล้บ่อพลอยนะคะมาเดินแบบนะ อ่าเขามีการเดินแบบช้างนะทุกคน เนาะก็เลย เนี่ย เขาบอกว่า น้องมีช่อง YouTube ไหม
มีค่ะ
ช่องอะไรลูก
ยอดทองแฟมิลี่ค่ะ
ยอดทองแฟมิลี่ใช่ไหมอ๋อนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้บอกเพื่อนๆให้นะคะ เดี๋ยวช่องยอดทองแฟมิลี่นะทุกคนอันนี้ก็คือน้องยอดทอง นะคะ ช้างเก่งในสุรินทร์ของเรานั่นแหละในงานช้างเป็นดาวในงานช้างนะทุกคนนะคะก็มาเดินแบบเขาเหมือนกัน <laughs> เสียงดี ค่ะอีกสักทุกคนนะคะทุกคนอีกสักสามนาทีดูท่าทางเขาน่ารักของเขานะคะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปเก็บความ น่ารักแล้วก็ตอนเขาเดินแบบนะคะทุกคนเนาะ <laughs> วันนี้แต่งตัวหล่อเลยเขาหล่ออยู่แล้วนะคะ นะคะ ยอดทองนี่เป็นช้างสีดอนะลูกนะ ช้างสีดอนะคะของน้องสีดอ นะคะ ค่ะ นะคะดูท่าทางเขาหล่อไหมคะทุกคนนี่สมกับความคิดถึงนะคะเก็บให้ชมสักห้านาทีนะคะทุกคนเนาะ บรรยากาศให้ชมสักห้านาที นะคะ นี่น้องยอดทอง ก็น้องยอดทองก็มี YouTube ยอดทอง Family นะคะทุกคนนะคะน้องยอดทอง Family นะคะ นะคะ นี่ ตอนนี้ก็น้องอยู่ใกล้ๆน้องบ่อบ่อพลอยนะน้องบ่อพลอย น้องตรงนี้อยู่น้องบ่อพลอยนะคะ อืม ทุกคนเนาะ ค่ะ นี่เก็บบรรยากาศน้องบ่อพลอยแล้วก็ เก็บน้องยอดทองให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะความน่ารักของยอดทองก็มาอยู่ศูนย์พระเจ้าศึกษาก็จะมาเห็นนะคะน้องยอดทองได้นะคะทุกคนแล้วก็ตามงานต่างๆนะคะ ก็ ให้หายคิดถึงกันนะคะ เพราะเราเก็บภาพบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะสวยๆนี่ก็จะเป็นคุณบ่อพลอยแล้วก็คุณยอดทองอยู่ตรงนี้นะ ก็ ช่องทางก็ YouTube ก็ยอดทอง Family นะคะทุกคนก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี น้องยอดทองนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เนี่ย โอเคทุกคนนะคะ ตรงจุดนี้ <laughs> เสียงดีมากนะคะเขาเสียงดี น่ารักนะคะ ถ้าเราจะจำน้องยอดทองเราต้องจำคนที่ขี่คอนะทุกคน คนขี่คอนะคะนี่ท่าทางเขานะคะน่ารักนะคะนี่ช้างเขาน่ารักมากๆนะคะท่าทางเขานู่นเราต้องดูข้างๆเขานะคะจะรอบหล่อนะคะ ตอนที่เราอยู่นี่บ่อพลอยยอดทองและก็น้องเพชรพลานนะคะก็อยู่ตรงนี้เพชรเราถ่ายคลิปแล้วนะคะเขาก็จะอยู่อยู่มุมจุดนี้นะคะทุกคนเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะแล้วความน่ารักของน้องๆนะคะ นี่ คุณยอดทองคุณเพชรพันล้านนะคะแล้วก็สุดสวยบ่อพลอยนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย นะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ นะคะ ก็ชมยอดทองแฟมิลี่นะคะทุกคน
แน่นอนจริงๆว่าตอนนี้มีลูกค้ารอหน้าร้านแล้วสองคนเลย แน่เห็นไหมของเขาดีจริง อ๋อใช่ใช่ใช่ก็มาค่ะ